ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ก็ในฉบับของอัน 2468 เนี่ย <laughs> ค่าวหงส์หิน มันขาดต๋อนไปหน้อยนะครับ ด้วยเทคนิค ผิดพลาดเทคนิคบางประก๋าน เวลาถ่ายรูปมา อาจจะข้ามต้นข้ามจั้นไปนะครับ มันหาบ่เจอนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาเอาของลำปาง ฉบับลำปางมาอ่าน <laughs> อ่าน เพื่อหื้อมันเนื้อเรื่องมันต่อเนื่องกั๋นนะครับ หันก่อ วันนี้เฮามาต่อเลยนะครับ อันวันนี้มันเป๋นของลำปางก่อนนะครับ แล้วก็จะติดต่อของอันของ 2468 ต่อแถมหน้อยนะครับ หันก่อ วันนี้นะ อาจ๋ารย์จะนะครับ ครับ เฮามาก่อยแล้วครับ หันก่อ อันตะวา อันก็มาเถิงนี่แล้วครับ หันก่อ ถ้อยออกนะครับ หันก่อ ยายเป๋นถ้อยออกเวียงใจ๋ ออกเวียงใจ๋ เขตค้ายนะครับ ออกเวียงใจ๋เขตค้าย <laughs> ขี่กุญจร งางอนสะ งางอนสะ สะ ขี่กุญจร ไงกุญจรนะ งางอนสะ สะ งางอนสะ สะลวายนะครับ ครบเครื่องนะครับ บ่ใจ้ บ่ต้องมาเขียนว่าครบนะครับ <laughs> บ่ใจ้ครบเครื่องนะครับ บ่ต้องเป๋นอ่านตั๋วกะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ <laughs> ครบเครื่องถ้วนคำแดงนะครับ หันก่อ ส่วนหกจ๊างเลี้ยง ส่วนหกจ๊างเลี้ยง หยาดยายจัดแจ๋งนะครับ หันก่อ ใส่ปวงคำ ปวงคำ ใส่ปวงคำ คำ ปวงคำแดงนะครับ ตี้นั่งองค์เจ้า <laughs> ปะทอกจะออกศึก <laughs> มันไม่ได้ประดับอยู่นะครับ เสด็จไปต๋ามหันหน <laughs> ไม่ใช่หน เสด็จไปต๋ามหน หนไต่ มันน่าไม่หนตางนะ <laughs> ต๋ามหนไต่เต้า หนไต่เต้านะครับ ค่ำพักอยู่ อันนี้มันเป๋นอัน เปิ้นฮ้องว่าอัน ค่ำพักอยู่นอนดินเนี่ย มันเป๋นอันยุบรวมบาทนะครับ มา <laughs> เวลาอันฉันทลักษณ์ยุบรวมบาทนะครับ ส่วนเจ้า ส่วนเจ้านะครับ ส่วนเจ้า ส่วนเจ้าหน่อเนื้อนะครับ ก้อยขี่หงส์หินนะ ก้อยขี่หงส์หินนะครับ เหินแอ่วบิน ต๋ามฮอยหมู่เจ้า <laughs> ปล่อยให้ไปก่อน <laughs> ขี่หงส์ตวยนะครับ บินหงส์ตวย กันค่ำไหน ก็เดินมาเข้าขบวน ขบวน ขบวนในค่ายตั๊บนะครับ <laughs> หันก่อ มันไปหลายวันหรอก <laughs> ได้ไปจะน้อย จะน้อย เวลาขี่จ๊างอะ <laughs> ได้สักวันละสัก 20 กิโล 30 กิโลเนาะ <laughs> ไปย่างกำกับอัน กำมารน้อยปะก็มาพักโตย โอเคนะ ส่วนหงส์หินนะ ส่วนหงส์หิน ไว้ในตี้ลับ เอาซ่อนไว้นะครับ บ่หื้ออื่นผู้หันตวย <laughs> ตุ๊กมาดมื้อ ตุ๊กมาดมื้อ ทุกข์นะครับ ตุ๊กมาดมื้อ ปอฮอดหิวโหย <laughs> ปอฮอดหิวโหยแล้วก็หันก่อ ต๋ามไต่ตวย ไก๋ยาวยืดกว้างนะครับ หันก่อ ได้หลายวันคืน ได้หลายวันคืน ปอเถิงปายข้าง ก๋างทะเลลม คลื่นนักนะครับ คลื่นนัก คลื่นนักนะครับ คลื่นนัก พวกหกองค์ พวกหกองค์ก็คือกำมารหกองค์นะ กำมาร <laughs> ก็หยุดอยู่พัก ไปเถิงอันแม่น้ำแล้วหันก่อ ทะเลลมแล้วหันก่อ บ่อาจข้ามสากร แม่น้ำมันขวางกั้นหันก่อ เจ้ากำมารน้อยก็ปลดทะจร มาเถิง <coughs> โทษที มาเถิงสากร ไม่ใช่ลากรนะ มาเถิงสากรนะครับ สากร ตี้ฮิมฝั่งหั้นนะ ตี้ฮิมฝั่งหั้น มันก็ยังว่าเลอะเลือนไปหน่อยนะ แล้ววาดเสด็จ มาเถิงอันตี้หั้นแล้ว วาดเสด็จไป วูบไปกำแล้ว ไปส่องนะปู๊นน่ะ จักไปขอบขั้น หิมวันต์ ปะเถอะ บินปู๊น บินไปแอ่วหิมวันต์มา หันก่อ หิมไปในป่าวะ ด่านยักษ์ ไปกอยด่านยักษ์ปู๊นมาละ แล้วก็ปิ๊กมาเนาะ เหตุสันใดมาหยุด มาหยุด เหตุสันใดมาหยุดอยู่พักนะครับ พัก ฮิมฝั่งก้ำนาตี มาเนี่ย มา อันของอันฉบับลำปางมันมีละ ฮิมฝั่งก้ำนาตีนะ เอาต่อของลำปางเลยเนาะ อยู่พักนะครับ อยู่พัก เอาของลำปางเลยนะครับ ของ 2468 นะครับ ของ 2468 นะครับ ของ 2468 นะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นหยัง อยู่พักนะ ฮิมฝั่งก้ำนาตีนะครับ ยังบ่เตื้อเลยไหนมา ขอเปิ้งบุญน้องแล้ว เดี๋ยวก่อน ฮิมฝั่งก้ำนาตี เพ ลุ่มเพ ลุ่มเพ โทษที ฮิมก้ำนาตีนะครับ ยังแต่บรรทัดนะครับ โทษที หกองค์ปี้น้อง หกองค์ปี้น้องว่า แคว้นเมืองผี เติกนาตี ตู่ไปบ่ได้นาตี <laughs> นะ อันเติกแม่น้ำนาตี <laughs> จักนะครับ จัก จักละ อันเนี้ยไปของอัน ของลำปางละ หันก่อ จักขอเปิ้งบุญน้องนะครับ หันก่อ นายตี้ไหว้ น้องนายตี้ไหว้เป๋นธุระต่อไปนะครับ หันก่อ เนี่ย อันเอาไป อันเอาของลำปางนะครับ ของ 2468 นะครับ หันก่อ 2468 ของลำปาง โอ้ ไปไหนละ เพกะ เพกะ โทษที โทษที เพเนี่ย ขอเปิ้งบุญน้องนะครับ โอเคแล้ว ขยายหน่อย ขอเปิ้งบุญน้อง ตะกี้นะ หันก่อ ตะกี้นะ นายตี้ไหว้เป๋นธุระต่อไป ขอเปิ้งบุญนะ ขอเปิ้งบุญน้องนายตี้ไหว้นะครับ หันก่อ อันต้อง วรรคแรกเนี่ยมันจะต้องขอเปิ้งบุญนะครับ ลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา น้องนายตี้ไหว้ ลงด้วยเสียงโทพิเศษ หันก่อ เป๋นธุระต่อ อันนี้มันเป๋นยบลงบาทนะครับ ไปเอานะครับ ไปเอา โอเคนะครับ อันเนี้ย อันนี้เป๋นของฉบับ 2468 แล้วนะครับ หันก่อ หมู่หก หมู่หก ปี้น้องนะครับ ปี้น้อง เปื้อนป๊อง เปื้อนป๊อง ฝูงเขา <laughs> ว่าขอนงเยาว์ ยงเปาข้ามไป ขอนงเยาว์ข้ามไป นงเยาว์ก็คือขอน้อง <laughs> โพธิสัตว์น้อยน่ะ หันก่อ ฝ่ายหน้า ข้ามไปฝ่ายหน้าก็คือไปปู๊นเนาะ ไปหาอัน เซาะหาแม่อันพระชนนีปิ๊กมาน่ะ พวกแล้วพวก <laughs> พวกอัน หันก่อ มันบอกว่าไปบ่ได้ละ หกหก นอนอยู่นี่รอแล้ว ไปเอาเดียวนะ พวกเฮา <laughs> เรา พวกเรา พวกเฮาตังหลายนะ ก็ตะลา มันตังหลายนะ อันมันตังหลาย มันเขียนได้หลายแบบนะครับ ไอ้ตังหลายนะ ไอ้ตะลาพ่อง อัน เอา โอ้ โทษ แมว โอ้ โทษที แมวมันยุ่ง <laughs> โทษที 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 โทษทีนะ พวกเฮาตังหลายนะครับ ตังหกตั๋ว ข้าจักอยู่กอย มากล่าวจี๊นะครับ หันก่อ ทะเลหลวง ทะเลหลวงนะครับ ทะเลหลวง เลิก เลิก <laughs> เลิกกว้างนะครับ เลิกกว้าง กว้าง กว้าง เลิกกว้างเปียงนี้นะครับ เลิกกว้างเปียงนี้ บ่ใจ้ศัพท์ปาลีนะครับ เขียนเป๋นศัพท์ แล้วก็ปะปะ ศัพท์มา ความจริงเอาปะซ้อนปะครับ อันนี้ก็ปอแล้วนะ บ่ต้องใส่ตั๋วนี้ หันก่อ บ่ใจ้ศัพท์ปาลีกั๋วตางนะครับ หันก่อ กั๋วตาง ใผจักยังตั๊กนะครับ ตั๊ก หันก่อ อันนี้เปิ้นเขียนถูกต้องเลย หันก่อ ใผจักยังตั๊กนะครับ บ่มี บ่มีขัวขวางนะครับ หันก่อ มีแต่หนตางนะ มีแต่หนตาง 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 ตี๋นปุดขาดด้วน <laughs> มันข้ามน้ำบ่ได้นะ มีแต่หนตางนี่มันเตียวบ่ได้ มันตี๋นปุด <laughs> บ่ได้ อ่ะ อันนี้ก็เอาไปต่อหน้าเนาะ เอาเตื้องนี้ก็ปอ ส่วนโพธิสัตว์เจ้าต๋นบุญอ้วน อันนี้ไปต่อหน้านะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นฉบับ 2468 นะครับ หันก่อ ครับ เฮาลองไปอ่านกำดูอันตี้แปลไว้นะครับ หันก่อ อันนี้มันเป๋นของฉบับลำปางนะครับ หันก่อเนี่ยครับ ขี่กุญจรงางอนสะลอย ครบเครื่อง อันเนี้ย ไอ้ตั๋วเนี้ยบ่ใจ้ครบเครื่องนะครับ <laughs> ครบเครื่อง อ่านเป๋นคอเฉยๆ นะ ครบเครื่อง ถ้วน ถ้วนนี่มันเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ ถ้วน <laughs> มันสำเนียงของไตยวนมันเป๋น หันก่อ <laughs> ใส่จุดไว้อะ ถ้าบ่ใส่จุดอย่างเงี้ยนะ ถ้วน ถ้วน <laughs> มันถ้วน มันเสียงโท หันก่อ อันของไตยวนมันเสียงโทพิเศษโทเมืองลูกครับ ถ้วน <laughs> เครื่องครบถ้วนน่ะ เครื่อง หันก่อ ครบถ้วน อ้าว ถ้าสมมุติว่าเป๋นไตลื้อไปออก อ่านออกอย่างไร ครบเครื่องถ้วนนะครับ ครบเครื่องถ้วน อันครบนี่เปิ้น อันเสียงตรีนี่เปิ้นออกเป๋นเสียงโทนะ เป๋นโคบนะครับ <laughs> ครบ เครื่อง เครื่องเนี่ยเป๋นเสียงโทนะ หันก่อ เปิ้นออกเป๋นเสียงเอกนะ โคบ โคบเครื่อง <laughs> ครบเครื่อง ถ้วนเนี่ยเสียงโทพิเศษโทเมืองเปิ้นก็ทวนนะครับ เสียงออกเสียงเอกนะครับ ครบ ครบเครื่องถ้วน ถ้วน <laughs> คำแดง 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 เสียงสามัญ สามัญ ไตลื้อเปิ้น คำ คำแดง <laughs> เปิ้นออกเสียงตรีเปิ้นนะก็ไงเนี่ย คำแดง <laughs> คำแดง <laughs> เออ มันเป๋นอย่างนั้น โอเคนะครับ <laughs> เอาละ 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 อันนี้เป๋นเสียงไตยวนเนอะ <laughs> ต๋ามตี้ผมบรรยายอบ อบ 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 อบเนี่ย ส่วนหกจ๊างเลี้ยง เออ หยาดยาย ฮะ นั่นๆๆ หยาดยายนะ ตั๋ว อย เนี่ย มันจะต้องอัน ออกเสียงอัน ออกเสียงแบบยอยักษ์ไทยแล้วก็ <laughs> บ่ใจ้เอาหอหีบมาใส่นะครับ หันก่อ มันก็เป๋นหยาดยายไปฮะ อันนี้หยาดยายนะ หยาดยายจัดแจ๋ง <laughs> จัดแจ๋งนะครับ อันนี้โทษที มันตกไป <laughs> จัดแจ๋งนะครับ ใส่ปวงคำแดง ตี้นั่งองค์เจ้า ประดับอย่างงามเลยนะ <laughs> นักแก่บ้างอะ เสด็จไปต๋ามหนไต่เต้า ค่ำพักอยู่นอนดิน <laughs> อย่างว่าก็ไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยนะ ขี่จ๊างไปนะ วันละ 20 กิโล 30 กิโล ส่วนเจ้าหน่อเนื้อ อันนั้นเจ้าหน่อเนื้อมา อันนี้ก็คือโพธิสัตว์ของเฮานะ เออ กุมารน้อยของเฮานะ ก้อยขี่หงส์หิน <laughs> ไปก่อนไปแล้ว ขี่หงส์หินตวย <laughs> กำเดียวอะเถิงละ เหินแอ่วบิน ต๋ามฮอยหมู่เจ้า เจ้าก็คืออันหกกุมารนั่นละ โอเคนะครับ กันค่ำไหนนะ กันค่ำไหน ก็เดินมาเข้าขบวนในค่ายตั๊บนะครับ อันนี้มันเป๋นทัพ โอเค ค่ายตั๊บนะครับ ค่ายตั๊บ <laughs> ส่วนหงส์หิน ไว้ในตี้ลับ บ่หื้ออื่นผู้หันตวย <laughs> ตุ๊กมาดมือปอฮอดหิวโหย ต๋ามใจ๋ตวย ไก๋ยาวยืดกว้าง ครับ หันก่อ ได้หมายวันคืน ปอเถิงฝ่ายข้าง ก๋างทะเลลมคลื่นนัก พวกหกองค์ก็หยุดอยู่พัก บ่อาจข้ามสากร เจ้ากุมารน้อยก็ปดทจร มาเถิงสากรตี้ฮิมฝั่งหั้นนะครับ หันก่อ หันก่อ มาเถิงสากรก็โตยมาตันตี้อันแม่น้ำมาละ แล้ววาดเสด็จ <laughs> ไป กว่าจะลงหงส์เนี่ย ไปปุ๊บ ข้ามไปฝั่งอันหิมพานต์มาก่อน จักไปขอบขั้นหิมวันต์ด่านยักษ์ โอ้โห ปุ๊บ สูดไปก๋าย บินก๋ายไปตางฝั่งปุ้นมาแล้ว แล้วก็ปิ๊กมานะ หันก่อ แล้วก็ปิ๊กมาหาอันหกองค์ปี้น้องนะ ถามแล้วก็ เหตุสันใดมาหยุดอยู่พัก <laughs> ฮิมฝั่งก้ำนาตี หันก่อ มันหยุดอยู่ตี้นี่แล้ว หันก่อ หกองค์ปี้น้อง ว่าแคว้นเมืองผี เติกนาตี แม่น้ำ ตู่ไปบ่ได้ จักขอเปิ้งบุญ อันนี้เนี่ยเริ่มมันของอัน 2468 ละ น้องนายตี้ไว้เป๋นธุระต่อไปเอา อันนี้มันเป๋นอันค่าวยุบรวมบาทนะครับ มันหายไป มันบ่ใจ้เหมือนบาทปกตินะครับ หันก่อ หมู่หกปี้น้องนะครับ <laughs> หมู่หกปี้น้องอะ หกองค์จาย เปื้อนป๊องฝูงเขา นะ เถิงหมู่เขานะ เถิงหกคนนะ ว่าขอนงเยาว์ ขอพระโพธิสัตว์เฮาเนี่ย ข้ามไปฝ่ายหน้า หันก่อ พวกเฮาตังหลาย ตังหกตั๋วข้า จักอยู่กอยมากล่าวจี๊นะครับ หันก่อ ทะเลหลวง เลิกกว้างเปียงนี้ บ่ใจ้สัปปะลี้กั๋วตาง <laughs> อันหกองค์มันอู้เนาะ <laughs> ใผจักยังตัก <laughs> ใผจักยังตัก บ่มีขัวขวาง <laughs> มันบ่มีขัวข้ามไปอะ สะพานนะ มีแต่หนตาง ตี๋นปุดขาดด้วน อันเนี้ยนะ เปิ้นตอบมาอี้แล้ว อันกำมารน้อยเปิ้นก็จะตอบแล้วนะครับ หันก่อ เอาก็อัน ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มา ก็เรื่องราวมันก็เป๋นอย่างนี้ หันก่อ โอ้โห เอาละ เริ่มจะม่วนแล้วนะครับ หันก่อ อันหกองค์จายเปิ้นขี่จ๊างเดินไป กำมารน้อยก็ขี่หงส์บินโตยไป พอนี้มันไปบ่ได้ละ <laughs> มันไปข้ามอันแม่น้ำบ่ได้ละ ไปบ่ได้ละ มันบ่มีขัวข้ามไป เอาละ เนี่ยแหละ อันก็ขออัน จะขออันกำมารน้อยไปเอาเนาะครับ หันก่อ อันกำมารน้อยเปิ้นก็จะว่าอย่างใดนะครับ วันพูกเฮาเอามาว่ากั๋นต่อนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ